เสียน้ำตาวันละปี๊บ พลาดครั้งเดียวชีวิตพัง โฉมหน้ารักใหม่ชิปปี้ ศิรินทร์ ครองโสด 3 ปีไม่กล้ามีใหม่ ปิดเงียบมีลูก2เลี้ยงมากับมือ แม้จะเลิกรากับแฟนหนุ่มนักมวย อองตวน ปินโตไปนานแล้ว แต่เรื่องความรักครั้งนั้นของชิปปี้ ศิรินทร์ก็ยังทำให้หลายคนสนใจอยู่ไม่น้อย ซึ่งเริ่มต้นนิกกี้ได้ถามชิปปี้ว่าเป็นคนขี้เบื่อไหม ซึ่งนางเอกสาวตอบว่าถ้าเป็นอาหารก็จะกินจนเบื่อแล้วไม่กินเลย แต่ถ้าเป็นแฟนไม่เคยเบื่อเลย ถ้ามีแฟนจะรู้สึกว่าเขาดีที่สุด ซึ่งนางเอกสาวบอกว่าคบกับแฟนมีอะไรคุยกันตลอด ไม่มีความลับต่อกัน เรื่องเล็กๆน้อยๆบอกหมดเลย และรู้สึกว่าไม่ชอบเวลาเขาโกหก พอชิปไม่โกหก และคนเป็นแฟนกันมีอะไรต้องแบ่งเบากัน ถ้าความผิดพลาดของเขายิ่งเป็นเรื่องของผู้หญิง มันไม่แฟร์กับเรา เราไม่ทำ ทำไมเขาทำ มันจะเป็นคำถามอยู่ในใจตลอดว่าเราไม่ดีเหรอ ทำไมเขาถึงนอกใจ จะพูดตลอดว่าถ้าพี่พลาดครั้งเดียวก็ไม่ให้อภัย ถ้าพลาดแล้วไม่โกหกก็โอเค แต่ถ้าพลาดแล้วโกหกไม่เอา แล้วมาคุยกันว่าผิดพลาดจะไม่ทำอีก แต่ถ้าเกิดว่าทำผิดแล้วโกหกเพื่อให้ตัวเองรอด ถ้าทำผิดให้ชิงมอบตัว คนเรามันผิดพลาดกันได้ แต่ถ้าโกหกถือว่าตั้งใจ ร้องไห้ทุกวันวันละ4ชั่วโมงทุกวัน รักนะ แต่คิดว่าเจอคนที่ดีกว่านี้ได้ นอกจากนี้สาวชิปปี้ยังเผยชีวิตแม่ลูกอ่อน เปิดตัวน้องสารัง ลูกสาวบุญธรรมวัย 5 เดือน ที่สุดแสนจะน่ารักน่าชัง น้องสารังลูกสาวบุญธรรมวัย 5 เดือน แม่ของน้องสารังเขาเป็นพี่สาวของนนทวันทัศน์บามาศหรือที่เรารู้จักกันในชื่อเมย่า มิสไทยแลนด์เวิลด์ปี 2014 และลูกบุญธรรมคนที่2ก็คือน้องเบลิน ลูกชายของเมย่านั่นเอง ที่รับเป็นลูกบุญธรรมก็เพราะว่าสนิทกันนี่แหละค่ะ จุดเริ่มต้นที่ได้สนิทกับเมย่าก็คือตอนที่น้องเบลินเกิดมา เราก็อยากเจอหลาน อยากเล่นกับหลาน พอได้เจอกัน ได้เล่นด้วยกันก็เลยถูกชะตา เด็กก็น่ารักด้วย แล้วเราก็ติดเขา เราเลยอยากได้เป็นลูก ด้านเมย่าเองก็รู้ เลยบอกว่าเป็นแม่บุญธรรมไหม เราก็ด้วยที่ชอบเด็กคนนี้อยู่แล้ว ก็เลยโอเคตกลงเป็นแม่บุญธรรมซะเลย แล้วน้องซารังเอง เราก็เห็นเขามาตั้งแต่อยู่ในท้อง เวลาเรียกชื่อเขาก็จะเตะท้องเบาๆเหมือนรับรู้ เหตุผลที่ชื่อซาราง ก็เพราะน้องเป็นลูกครึ่งเกาหลี คุณพ่อของน้องเป็นคนเกาหลีค่ะ ชิปปี้เองก็ได้บอกว่าจริงๆเราอยากมีลูกอยู่แล้ว คิดไว้ตั้งแต่อายุ 18 ปี ว่าจะแต่งงานตอนอายุ 22 ปี แล้วก็จะมีลูกตอนอายุ 24 ปี แต่ตอนนี้ 27 แล้วค่ะ ยังไม่มีแฟนเลย ตั้งแต่เลิกกับคนเก่าก็ยังไม่มีใครเข้ามาเลย แต่ดูเหมือนว่าสถานะหัวใจของเจ้าตัวจะไม่โสดเหมือนแต่ก่อน เพราะเธอเคยได้โพสต์คลิปที่ถ่ายเล่นๆกับชายหนุ่มในความลับ ที่ดูเหมือนจะเป็นพระเอกดัง ต้องลุ้นกันต่อไปค่ะว่าจะเป็นใคร